ฮะลองขึ้นดูครับ อันนี้คือไม่มีน้ำนะ อันนี้คือประคองแค่ขึ้นดู3เมตร50ถ้าอยู่ในน้ำมันก็จะ balance กว่านี้เพราะว่าน้ำมันจะแรงซับแรง อันนี้คือมันไม่มีน้ำก็ถ้ามีน้ำมันก็จะซับแรงโยก อันนี้คือมันไม่มีน้ำโอเค เหลือแค่ทำที่นั่งเฉยๆก็ได้แล้ว ส่วนอุปกรณ์กันโคลงเรือยึดให้ได้หมดแล้ว เหลือแค่ทำที่นั่ง ส่วนตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมตัวนั้นก็คือทำไว้ให้กระบอก พวกกระบอกปืนห้อยปืนฮะจะเป็นล็อกออโต้หรือว่ากระสวยธรรมดา ก็เกาะได้เลย ก็วางฮะ ส่วนขาด้านข้างที่ทำให้ยื่นก็ไว้ให้เหยียบ เพื่อกลับตัวหรือว่าอะไรแล้วก็ห้อยพวกกระโปรงกระเป๋าได้ โอเคครับผม สนใจก็ทักมาฮะ เดี๋ยวราคาค่อยว่ากันตามความสูงหรือว่าเรือประกอบชุดประกอบอะไรก็ทักมาฮะ โอเคครับผม